เทฮาดเทโฮย โอ้ คือเข้าใจบอว่าน้ำจิ้มเพิ่นให้มาหลายนะคะครัวบานเย็นนี่เปเวอร์เปเวอร์ เปเวอร์มากเปเวอร์มากอ่ะ อืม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 โอ้ยรถไถก็มาพอดี สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสดิ้งสวัสดีวันครูค่ะอืมคุณลูกขาคุณลูกขา เมนูวันครูค่ะ วันครูก็ต้องกินปลาเพราะว่าจะได้แบบฉลาดฉลาดนะคะเอาน้องวินสวัสดีครับไหมลูก สวัสดีครับแม่ครับโอ้โห เลิศมากนะคะเมนูค่ะพี่น้องคะอืมนี่เห็นไหมปลานะคะนี่คือปลานะคะ ปลานิลนึ่งมะนาว ซื้อมาค่ะซื้อมาจากร้านนะคะครัวบานเย็นค่ะครัวบานเย็นอยู่สีฐานนะคะอันนี้ น้ำจิ้มค่ะเดี๋ยวจะเทโหดเทเทหวดเทหวยให้ดูนะคะ อืม แกะก่อนแป๊บนึง น้ำจิ้มแบบเยอะมากครับลูก น้องวินกินอย่างน้องวินกินอย่างน้องวินกินเคฟจ้ะ น้องวินกินเคฟโอ้โอเคไม่เป็นไร อืม นี่ แบบนี้เลย เทฮาดเทโฮย โอ้ คือเข้าใจบอว่าน้ำจิ้มเพิ่นให้มาหลายนะคะครัวบานเย็นนี่เปเวอร์เปเวอร์ เปเวอร์มากเปเวอร์มากอ่ะ อืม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 โอ้ยรถไถก็มาพอดี เก็บก่อนเก็บถุงพลาสติกก่อนนะคะผักกระยั่วแห้งพี่น้องผักยั่วแห้งเบิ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 ง <laughs> กินปลาน่ะจังมาถึงผู้ใต้ตัวนะคะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ น้ำปลากับแบบ คักบักแน่ ตัวเนี่ยประมาณโลหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่นี่ อืมน้ำไรแตกน้ำไรแตกน้ำไรแตก เออ เอาละเริ่ม เริ่มก่อน นี่ นี่เลย อืม เด็ด เปรี้ยวดี เผ็ดเปรี้ยว มีความหวานอืม อืมอืม อืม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  สดน้ำปลากันอืมอืม สมาชิกหลายมั้ยเนี่ย สู้กันเลี้ยงรถ อืม อืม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  อืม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 หอม หอมอืมอืม อืม เป็นทาง พี่น้องว่า สุซ่า เจ้ากินอย่างก็แซ่บ จะลองกินแบบบ่แซ่บเบิ่งดู โอเคค่ะกินแบบบ่แซ่บ เริ่ม พี่น้องเบิ่งป่าดู เจ้าเบิ่งป่าถ้าไม่จะแซ่บมองใดนี่แม่นี่แม่แม่ หนึ่งบักนาวแม่หนึ่งเราก็เฮ็ดน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆแม่มันเป็นแต่แซ่บมองใดเจ้าเบิ่งน่ะ ไม่เห็นมีมองใดเป็นแต่แซ่บเลย พุ่นน่ะเบิ่งกระเทียมเบิ่งเบิ่งเอ้ยเหม็นก็เหม็นกระเทียมน่ะเอ้ยเบิ่งปลากระโต ตัวใหญ่ๆแหม่อุ้ยบ่เป็นตาแซ่บจากเม็ดเบิ่งแหน่เนี่ยก็เป็นสีขาวๆอื้อแอะแอะแอะ อืออือ หอยก็บ่แซ่บ อย่ามาหาอยากนำข่อย อืมอืม ข่อยกินธรรมดา ข่อยฝืนใจกิน ให้มันเป็นแค่การแสดง อืม ว่าแซ่บจากเม็ดอืมอืม อืม อืม อย่ามาอยากนำข่อย มันแซ่บเหลี่ย อ่าครับลูก อะไรครับอืมหลักกรุงเทพอืมเก่งมากอืม สรุปก็คือมันบ่แซ่บเนี่ย ไม่อยากจ้ะ มึงเนาะ อืม มึงป่า มึงน้ำจิ้มด้วยล่ะใส่บักพริกใส่ ออกน้ำออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆเบิ่งน้ำน้ำเจิงน้องเอา แซ่บหม่องใดไปจะแซ่บหม่องใดไปจะแซ่บหม่องใด อืม เราไม่มองแต่เป็นแซ่บ แล้วมาหาอยาก ปลาจ๋า ปลาหมึกโอ้ปลานี่หนึ่งหมึกเน่า อืม ผักก็บ่ดีอ่ะ เหี่ยวกับเหี่ยว งงนะ ตดมองใดอืม ต้องเสียงหย่ำเนี่ย นี่ น้ำปลา ผสมกับน้ำจิ้ม จดลงไปคำไหนกัน เผ็ดเปรี้ยวเค็ม เป็นรสชาติที่หลายคนบ่มักมึงมึงมึงตอนนี้ปะเนี่ย เอ้ย มึงเนี่ย สดน้ำเนี่ยอืมไม่เห็นเป็นตาแซ่บ อืม อย่าอยากไม่อยากน้ำข่อยมาหลด จบ มันก็แซ่บมันสูงหือ อืม ผู้หนึ่งกิน เห็นไหมฝืนใจว่ามันแซ่บได้จังได มันก็แซ่บเนาะพี่น้อง เอ้ยก็อ้วนมันนี่แหละ อืม ข้อดีของการกินปลานะคะ หนึ่ง เฮ็ดให้เฮาสลาดขึ้น รอดพ้นจากเงื้อมมือผู้ชายนะคะกระเทยควรจำนะคะทุกคนค่ะ เราต้องกินให้มันฉลาดขึ้นผู้หญิงก็ต้องกิน จะได้รู้ล่วงทันผู้ชายผู้ชายก็ต้องกินจะได้รู้ล่วงนั้นท่วงทันผู้หญิงและกระเทยนะคะอืมเนี่ย สร้างความฉลาดให้ตัวเอง ประเด็นที่สอง ที่เราสมควรที่จะกินปลา คือ บ่รู้ว่าสิกินหยัง <laughs> สรุปคือ มันแซ่บค่ะ อืม อืมอืมอืม เอาก้างออกนะคะอืม เอาก้างด้วย อืม อืม เปิดแห้ง คลิปนี้ต้องยาวค่ะ ว่าโอชะมาก ผักกระแถมมาให้สามชนิด อืมมันสลัดอยู่ข้างหน้าอืม อืม อืม ปลาคือมันมาก มันโพดมันโพ น้ำจิ้มนะ แล้วกินขิงพร้อม ซดน้ำก่อน อืม อีก อืม ด้วย อ่ะเอาน้ำมาที่หาดอีก เอาน้ำมาที่หาดอีก ทุกคนขา ต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ทุกๆคนมีครูบาอาจารย์นะคะ สุชาก็มีครูบาอาจารย์ให้กัน มื้อนี้เป็นวันครูนะคะ เพราะฉะนั้น ขอบอกว่า เฮาเนี่ยจะต้องเคารพระลึกถึง คุณครูบาอาจารย์นะคะคุณครูบาอาจารย์ที่เคยสอนสุชาก็มีตั้งแต่ ประถมมัธยมมหาลัยอืม อืม คุณครูบาอาจารย์ในการเฮ็ดคลิปของสุชาก็มี หลายคน บางคนจะ อายุ หลายกว่าสุชาบางคนก็อายุหน่อยกว่าสุชา หัดเฮ็ดคลิปที่แรกเรียนรู้จากเพิ่นจาก YouTube เพิ่น อยากต้อง รับนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะคะ ผู้แรกที่ต้องขอกราบขอบคุณเพิ่นอาจจะรู้ตัวหรือบ่รู้ตัวนะคะขอกล่าวถึงเพิ่นนะคะ อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะอันนี้สุชากับไปเรียน น้ำเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเมื่อสุคลิปอืม คนที่สองคุณครูแม่อายนะคะอืมคุณครูแม่อายนะคะ คนที่สาม ที่สุชาเรียนก็คือครูบี ครูบีสอนตัดต่อนะคะ แล้วก็ ครูไนท์นะคะครูไนท์นะคะอันนี้ก็สอนตัดต่อคือกันจาก KineMaster นะคะสุชาก็เรียนน้ำเพลินนะคะแล้วก็มาครูแต่อืมทุกคนเป็นครูบาอาจารย์ของสุชาติทั้งหมดเลยค่ะกราบ ขอบพระคุณระลึกถึงคุณความดีของครูบาอาจารย์ทาง YouTube ของสุชาตินะคะทุกทุกท่านเพิ่นบ่ฮู้โตกะสร้างนะคะหรือว่าถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปของสุชาอยู่ขอให้ฮู้ว่าสุชาเรียนรู้จากเพิ่นนะคะกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์อีกเที่ยหนึ่งค่ะเลิฟยูทุกท่านเลยนะคะอืม อืม อ่ะหนึ่งตัว มาที่นี่ เบาเลียง แหนมแหนม คุณแม่ หลายคน ขายของแม่ก็ สั่งมาแล้วแบบนี้โอนเงินมาแล้ว รอเด้อ กันสมมติพี่น้องสั่งมื้อนี้ มื้ออื่นน้ำมันเก่าคุณแม่แล้วคันจังซี่ สุซ่ากับไล่มันบ่ ลงไหลประมาณสิบโมงอาบน้ำแต่งโตแล้วก็จังได้ไปส่งของให้คันท่าเสร็จท่านคันท่าบ่เสร็จท่านก็คือสุชาต้องมาอัดคลิปแบบนี้ก่อนอัดคลิปกินแล้วก็ไปส่งของช่วงบ่ายให้นะคะส่งเคอรี่นะคะ อืม เคลียร์ประเด็น เคลียร์ประเด็น หลายคนว่า คุณแม่ เจ้าคือขายถูกแค่ งานมันละสิบบาท เจ้าขายจัดราคาจิอืม เอา มา เคลียร์ประเด็นตรงๆก็คือ เราไม่รู้ว่าที่อื่นขายเท่าไหร่ และเราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นทำปริมาณเท่าไหร่แต่คุณแม่ฉันบอกว่า เท่านี้ก็อยู่ได้แล้วลูกอืม ตอนนี้สถานการณ์ยุคแบบนี้มันเป็นแบบนี้แล้วคือมันหากินยากอะไรก็หากินยากข้าวของมันก็แพงซ้ำนี่ก็คือพออยู่ได้ก็โอเคก็ขายไปสิบบาทอันบักใหญ่พี่ อืม สั่งกันยิ่งกว่านะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สั่งมานะคะที่สั่งมาเมื่อนี้มืออื่นแล้วก็ไปส่งของให้แล้วค่ะ อืม แล้วค่าส่งนะคะ บอกก่อนสุชากะประมาณเอา สุชาเนี่ย กิโลหนึ่งเนี่ยสุชาคือสามสิบบาทอืมตามเลย เริ่มต้นของเขาบ้าอืม ยำมูนอ่ะห่อหนึ่งมันก็ประมาณ ขีดหนึ่งสิบห่อมันก็ประมาณโลหนึ่งไงอืม ข่อยก็เลยสิบห่อเนี่ยคือสามสิบบาทยี่สิบห่อก็หกสิบบาทแล้วบวกค่ากล่องอีกสิบห้าบาท เข้าใจบอพี่น้องนะคะเคลียร์ประเด็นดราม่ากันตรงนี้นะคะบริขายตัดราคาแต่ที่ขายซ้ำนี่ก็เพราะว่า แม่เขาบอกว่าซ้ำนี่กะดีแล้วถ้ามันตัดราคาร้านค้าร้านใดก็ขออภัยนะคะ ขออภัยหลายๆค่ะ อืมอืมอืม อืม ราดน้ำอีกก่อน เอาน้ำราดตลอด ปลาตัวหนึ่งตัวบางไง อย่างเลิศ อืม <laughs> ดู ดูน้ำซุปมันเห็นโซ่เนี่ยผักเนี่ย ซุปเหนียวไปกินเนี่ย จุ่มน้ำ จุ่มน้ำเบาๆ อืม เข้ากันดีมาก ครับเอามาเลยเหรอลูก มาไปกินยังมาหืม กรุงเทพอือหือ ครัวบานเย็นค่ะครัวบานเย็น อืม ช่วงนี้เดี๋ยวค่ะ เก็บมันสมัครหามึง <laughs> ครับลูก เอ้า หนูเห็นความตอนไหนแม่บ่เห็นแม่ขอโทษ นะแม่บ่เห็น อืมตาย กล่อมแก้วน้ำเขาความ งั้นขอโทษไม่เป็นยังเอานี่เนี่ยมันมีเฉาก๊วยอยู่เนี่ยเนี่ยกินบอสเนี่ยเฉาก๊วยเนี่ย เออ เออแม่ขอโทษ อืมมีการฟ้องมีการฟ้อง อืมแม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษไปเติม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 ไป ลูกข่อย <laughs> โอ้ยเบาเบา บอกให้จบ อืม ข่อยว่าน้องที่พี่น้อง ร้านต่างๆ ที่ มีเมนูเด็ด <coughs> โอ้ย <coughs> หามึงเอ้ย กินข้าวไหนก็ได้ อืม ที่มีเมนูเด็ดๆพี่น้องค่ะ อืม อยากโปรโมทก็บอกสุซ่าคอยซื้อกินเขาไม่ได้ให้กินฟรีหรอกค่ะคอยบ่เอากินฟรี คอยจะซื้อกินแต่ว่าอย่าไก่อะไรเด้อไก่นำไปบ่ได้นะคะ บอกกันค่ะพี่น้องคะ ส่งข่าวกันนะคะซอยโปรโมทนะคะสุชาติต้องการซอยห่างร้านฟรีค่ะพี่น้องคะอืม ทักมา ดีกันล่ะ เอาขึ้นบ่ออกห้างเชียวแต่กินเมนูอย่างอืม เมนูเด็ดร้านเจ้า มาหลุด ส่งข่าวข่อยมาหลุด ได้เบิด ไม่ต้องห่วง ข่อยไปเอามากิน ข่อยจ่ายเงิน จบ โอเคป่ะโอเคป่ะงอกันเป็นกัน ข่อยซอยข่อยซอยเจ้า ถึงแม้ว่าช่องค่อยจะไม่ดัง อย่างน้อยๆ ค่อยก็ได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อ คนไทย นำกัน อืม อืม หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะว่าด้านบนเนี่ยหมดแล้วค่อยต้องได้แท้กินด้านล่างแล้วนะคะ ปลาเปื่อยดิเดียว อืม อืม อืมอืม เหี่ยซ่าเหี่ยทราย เนี่ยครั้ง อืม อืม ทางมันมีกันขาดมันเกิดขึ้นแล้วมันมันน้องวินมันน้องวิน น้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์เป็นอย่างนู้นน่ะ อืม ไม่เกี่ยวกับตุ๊ดไม่เกี่ยวกับตุ๊ด อืม คืออิ่มเร็วมากนะปลานะเอาดีๆตัวนึง เออ ราคาเนี่ยย่อมเยาวมากนะร้านนี้นะ ขอบันเย็นนะสองร้อยห้าสิบเลยเนี่ยปลาตัวเนี้ย อืม สองร้อยห้าสิบ ใหญ่ก้างเลยดีจ้ะ อืม เขาเป็นก้าง อืม
ไปแดงแดงเบิ้งไงด้วย ยาแดงเบิ้งด้วยเป็นยังไงที่หน้าผาก
อืม ลองเอาคำใหญ่ๆดูเซมันจะเป็นยังไงอืมกระพุ้ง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 พุ้งอืมบ่เห็น หาบ่เห็น อืม นี่
นั่นนั่นนั่นไม่ละซอยลูกกระตามึงน่ะออกมา
อืม อืม เทคนิค ก่อนจะกินปลา ก่อนจะลงน้ำหนักหย่ำนะคะ ไม่ต้องเอาลิ้นลิเดียลิเดียดุนดุนดุนมันก่อนนะพี่น้อง ดุนมันก่อน ถ้าสมมติว่า ดุนลงเนาะ มันไม่ก้าง ลงน้ำหนักได้เต็มที่ ครับครับครับเดี๋ยวแซ่บเอง เดี๋ยวแซ่บเองค่ะ ลองดู อืมเนี่ยเจอก้าง ถ้าลงน้ำหนักเต็มนะคะ อาจจะนะคะ อาจจะปักเหงือกนะคะ <laughs> ร้องทำไมคะ ร้องทำไมคะ เอฟเฟกต์เสียงแมว ครับลูกให้แม่กินก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาก้างให้หนูเอง เข้าใจไหม น้องแมวมาเฝ้าแล้วล่าสุด อืม ผักสลัดกระยาก อันกินมันกะ สิบ่งาม กลั้นใจกินเนี่ย <laughs> อุตส่าห์เสี่ยง <laughs> ครับ เดี๋ยวแม่กินอิ่มก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินดอกลูก อ้าย กระพุ้งปลา กระพุ้งคางมัน ตรงข้างมันบ่เนี่ยหมองมันมันเนี่ยอืม
หล่อหน่อยๆเนาะยายนี่เนาะ แย่ไม่เต็มรถเนี่ยอ่ะไม่บักขาม
ไหนล่ะไหนล่ะ ไหนล่ะหอม อืม อืม เบ้งบ้ง ครับ เนี่ยคือมะนาวนะคะอืมนี่คือมะนาวนะคะ มารู้วิธีการที่ดอก เพราะว่า ก็ซื้อมา อืม กินปลาเยอะๆว่าผู้ชายใน ติ๊กต็อก มาหลอก ผู้ชายยิ่งมายั่วดี ทำไงได้แล้วเนาะ หลงรักเข้าไปแล้ว
จ้าเดี๋ยวมึงกระแควออกมึงแห้งไข่โดนก็น้องบักโดนมึงสิเข้าเลย
ไม่กล้าบอกใคร หัวใจมักบ่าวรุ่นน้อง ไม่เพียงจับจอบมองมอง หมายปองเอาไว้ในใจ นะคะนะคะ ที่รัก <laughs> หวังว่าคลิปนี้ คงไปถึง ผู้ชายคนนั้น ที่ฉันฝันถึงเขา <laughs> เกิน ตายกูตายตายกูตายตายกูตายมากูว่าเด็กน้อยแล้วบัดนี้กว่าตายตายตาย คนเชียร์กับเชียร์ดี ดีเงืดไหล
กิ้งกิ้งไปไก่จนบนโลกขาอยู่จ้ะ
ผู้ชายกับมันหล่อเขาตื่นเต้นดีดี กูหลังงึด อย่าคิดว่ามันหล่อมาอ่อยฉันชุ่งเหรอ ฉันสิบ่หลงเสน่ห์นะคะ แกบอกว่าฉันจะหลงมาแห้งแล้วเข้าใจบอกว่ากระเทยน่ะ กับเรื่องจินตนาการน่ะ มันเป็นเรื่องคู่กัน ครับ ไม่เห็นแล้วลูก น้องแมวมันมาอยู่กับแม่ กำลังหมดแรงมือไส้ลูกมาเลย จบข่าว ทุกคนค่ะ กระเทยตัวนี้หน่อยแบบไข่นะคะ มันกำลังรักษาหุ่นสามารถกินได้อีกแค่หนึ่งคำเท่านั้นค่ะ <laughs> เพราะว่า อิ่มค่ะ ตัวใหญ่แห้งเนาะอืม ตัวหนึ่งเนี่ยกินได้หมดครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นไม่กินหมดค่ะกินครึ่งตัวพอ อิ่ม คำสุดท้ายของ คลิปนี้ค่ะ แบบ อือ อืม อืม ผัก ที่มันจุ่มน้ำแล้ว ขอเบาๆ หนึ่งก้าน เอาเอาแบบนี่ออกก่อน มันจุ่มน้ำแล้วเนี่ย ผักเลยสิบท่านสู่ข้าจะเคลียร์ โอ้โอ้หลับตา อืม อืม ขอไว้ <laughs> น้ำจากผักไหลเข้าปาก โคตรน้ำ อืม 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 เลิศ พอพอ อิ่ม อิ่มแท้ บ่ไหวแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณร้านครัวบรรยินนะคะที่ทำอาหารอร่อยๆมาให้กินนะคะสองร้อยห้าสิบบาท ปลานิลนึ่งมะนาวอย่างเลิศค่ะ พี่น้องอย่าลืมนะคะ ร้านใดมีเมนูเด็ดๆแนะนำสุชาค่ะเพราะว่าเขาคิดบ่ออกว่าเขากินอีหยังเขาไปซื้อเอาดอกบ่กินฟรีนะคะ มีจรรยาบรรณ <laughs> ท่านไปซื้อแล้วจังแถมเอา <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆค่ะที่มากินข้าวสวยเป็นหมู่สุชานะคะคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้นะคะพี่น้องค่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กันนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบพระคุณหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า